And his name is John C.
อ่าสวัสดีครับวันนี้ครับเราจะมาสัมภาษณ์พี่คนนี้นะครับ ตอนนี้พี่อยู่ที่ไหนครับ บอก
บอกว่าไม่ใช่พี่ต้องเล่าประวัติ
ฮะอยู่กับแมวเขาบอกอยู่กับแมว
ไม่ใช่พี่ต้องเล่ามาจากว่า
อ่าอาจจะพี่มาจากบ้านเกิดอยู่จากที่ไหน
เมืองจีน
อยู่ที่ไหนครับ
เมืองจีน
เมือง
จาก
นะ
จีนเนี่ยมาจากเมืองจีนเนี่ย
ไม่ต้องบอกด้วยว่าเกิดอยู่ที่ไหนพักอยู่ที่ไหน
ไปจากเมืองจีน มีเสือมาใบหนึ่ง หมอนใบหนึ่ง
อยู่ที่ไหนบอกออกกล้องก่อน เร็ว อยู่ที่ไหน
ไอ้กิ่งเหยียบเขามาเลยเหยียบเขามา
อะ อยู่ที่ไหนนะ ตลาดพักอยู่ตรงไหนพี่พักอยู่ตรงช่วงไหน อะตรงนี้เหรออ๋อตรงไหนที่ของพี่ตรงนี้นะ แล้วที่พี่มาเนี่ยมากับถ้ำหรือเปล่า ฮะอ๋อมาคนเดียวแล้วไอ้ตะปัดตรงพี่อ่ะ
ไม่ไม่มันต้องให้มันร้อยนะไม่ให้ห้าบาทนะสองร้อยนะ
นำทีนำทางเขาป่ะ อะ ร้านมันปิดอ๋อและไอ้โลโก้ไอ้ตะโลโตตะแรงตะแรงมาป่ะ
ไม่มา
ไม่มาไม่เจอเลยอ๋อมันไกลไปแล้วไอ้น้ำนึกน้ำถือไอ้ที่มันอยู่ อยู่เนี่ยยังอยู่ป่ะ
อยู่
ยังอยู่นะอ๋อ และไอ้
น้ำไม่ไหล
อ๋อน้ำไม่ไหลอ๋อแล้วไอ้ที่มันไปแต่มันจะมันอย่างเงี้ยอยู่ป่ะ ยังอยู่ไหม
มีร้านปิดหมดเลย พอดีปิดวันนี้
อ๋อมันปิดวันนี้อ๋อแล้วไอ้ที่มันรถมีมาเลยมันมากุ๊กกุ๊กอย่างเงี้ยเราเจอเราจับไว้ทันไหม
ย้ายแล้ว
ย้ายไปแล้ว ไอ้ที่เราเดินไอ้ที่เราเดินมาไงใช่ไหมไอ้ที่เราเดินตะลองกองแกงมะแรงกองกองอ่ะยังอยู่ไหม
อยู่ไม่เลย
อ๋อไปกันเรียงหมดแล้ว แล้วไอ้ปุ๊กปุ๋ยไอ้ปุ๊กปุ๋ยอ่ะยังอยู่ไหม
เออ เป็นมันเดินไปแล้วเนี่ย
ฮะ อ๋อย้ายไปแล้วนะ
เปิดเทน
ฮะ
เทน
ไปอุเทน
อ๋อวิ่งเรียน
โอ้ยเรียนอุเทนด้วยพี่แอดเนี่ยรู้จักพี่แอดคาราบาวป่ะ ยังอยู่ไหมยังอยู่ด้วยกันไหม ฝากถึงพี่แอดหน่อยฝากถึงพี่แอดคาราบาวหน่อย คิดถึงป่ะสวัสดีพี่แอดก่อนพี่น้องครับอย่างเงี้ย
บอกพี่แอดอยู่น้อยๆเลยนะ
อ่าบอกพี่แอดหน่อย มีอะไรฝากบอกพี่แอดไหม ไม่มีแล้ว ไอ้แล้วสุดท้ายแล้วไอ้ ไอ้ที่เราลงไปอ่ะ ลงไปจากนี้ใช่ไหมเราลงไปตึ๊บ เนี่ยเราเจอเราอยู่ไหม
ไม่ใช่
ฮะ ฮะ ไม่มีย้ายไปแล้วนะโอเคโอเคเอาตังค์ไปห้าบาท หากดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับฝากไว้ด้วยครับ
And his name is John C.